สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนมาค่ะ วันนี้ตูนมากินข้าวต้มร้านประจำทุกคนแบบโหร้านนี้คือขายดีมาก ร้านข้าวต้มปลาเจแอดนะครับ วันนี้ก็คนก็ลุมกันนะฮะ
ปลาถุงหมูถุงนึง
ก่อนถึงตลาดตองมนนะครับนี่ฮะ
เอาอะไร
โดนลุมเลย โอ้โห ขายแบบขายดีมากครับทุกคน
เดี๋ยวถุงปาล์มเดี๋ยวมันนี่มันสมัดก็ไปเติม
นี
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ
่
แป๊บนึง
บอกไว้ก่อน
สั่งไม่ทันแล้วครับวันนี้
ช้อนเหลือข้าวเกรียบ อยู่ในถังสีแดง
มีข้าวต้มทุกอย่างข้าวต้มปลาข้าวต้มทะเลข้าวต้มหมู
ข้าวเกรียบ แป๊บนึง
เนี่ยเมนูข้าวต้ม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 
นั่นแหละ
ขายแค่ข้าวต้มอ่ะทุกคน
เราใส่
17 บาท
นี่ฮะตักไม่ทันแล้วครับ ไม่ต้องขายอะไรเยอะครับขายแค่ข้าวต้มทุกคนดู ขายดีมากแล้วเปิดมานานมาก
87 วางไว้ตรงผ้านั่นก็ได้
87
13 วางตรงผ้านี่ก็ได้ซ้อนที่เมื่อกี้เนี่ย
ของหนูเอารวมนะใส่ถ้วย
ปลาหนึ่ง
ปลาถุงนึงหมู
สั่งไว้ก่อนทุกคนเดี๋ยวไม่ถึงคิวเราคิวยาวครับ
แล้วก็ของ เอาหมูไม่ใส่ผักเลย
มีแคบหมูแคบหมู
ใส่ไม่ทำเยอะ
มีไข่เค็มมีไข่ต้ม
ของน้องมีน้องคนนี้
ค่ะหนูเอา
อันนู้นเขาสั่งไว้ตั้งนานแล้วป้าไม่บอกป้าออก
ไม่เป็นไรค่ะเอาหนูเอาเนี่ยค่ะหมูกับปลาหมึกค่ะ ที่ถูกค่ะ
คนเต็มร้านเลยทุกคน
ทองม้วนค่ะกับ มันค่ะ
เมนูข้าวต้มนี่เป็นเมนูที่แบบว่า
แล้วก็ดอกจอก
กินแบบอุ่นท้องนะทุกคนตอนเช้าๆก่อนที่ได้ไปกินเมนูที่มันรสจัดจ้านเนาะดูขายแค่ข้าวต้มดู
ทองม้วนมัน
ไม่ใช่
น้ำครับ
ก็ปลาถุงเดียวไม่ใช่เหรอ
โอ้
เอาหมูกับ
เดี๋ยว
ทองข้าวเกรียบเหรอ
ไข่
อะไรของป้าจำไม่ได้
สองถุง
ไม่เอาอ่ะ
ข้าวเกรียบอะไรอ่ะ
ข้าวเกรียบปลากับข้าวเกรียบกุ้ง
เอาอย่างละถุงก็ได้
คนหนองมนจะรู้จักกันดีครับร้านนี้
ของหนูนี่ใส่ไข่เดี๋ยวขอทำให้ปลาก่อนนั้นเสร็จก่อน
ได้
มันนั้นเดี๋ยวมันงง
จอกใส่กระถางค่ะ
เอา เล็กมาใส่แม่ดิเดี๋ยวจะใส่ให้
จอก
เดี๋ยวจะใส่ให้มันมีดอกจอกใช่ไหมอ่ะ
ขนมดอกจอกกินแล้วคิดถึงแม่เลยทุกคนแม่ชอบมากเป็นขนมโบราณที่แบบ
เอาแต่เธอใส่อะไรใส่ดอกจอก ไม่ได้ ไม่ได้หวงก็
อร่อย
ให้บอกก็จะได้ให้ถูก
ใครเคยกินดอกจอกบ้าง ยกมือขึ้น
3 ถุงทั้งหมดก็3 ถุง30 บาท ของเธอ6ข้าวต้ม60ไม่มีไข่นะ60 80 บาท
เอาเครื่องทิ้งด้วยค่ะ
เออ
ข้าวต้มก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็คือข้าวแล้วก็มีพวกปลาพวกหมูของทะเลหรือ
40 60 อ๋อ 60 80 เดี๋ยวสี่ไว้ก่อนข้าวต้มนะคะข้าวตักข้าว
พวกเนี่ย
ค่ะ
80
เอาใส่ไข่เค็มถุงนึงนะคะ
แล้วบอกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวหมุนละแม่ค้าหัวหมุนละ
แป๊บเอา หมู
เดี๋ยว
แป๊บนึง
พิเศษ
เออ
ใส่ไข่ไม่ได้ใส่ผักหนึ่ง
เออ
ไม่เป็นไรค่ะเอาปลาหมึกกับหมูค่ะ
พิเศษสองเลยใช่ไหม
กี่ถุง
สองถุงค่ะใส่ไข่เค็มถุงหนึ่ง
พิเศษสองให้ใส่ผัก
แล้วก็ที่เหลือใส่
ไข่เค็มเดี๋ยวใส่แยกไว้นะลูก
เอาได้ค่ะ
แล้วก็เอารวมมิตรพิเศษ
ป้าตักไม่ทันแล้วครับโดนลุมครับวันนี้
เออ
โดนลุมป้า
ป่วยซะเลยออกมาทำอะไรไม่ถูกเลย
เพราะ
อืม
ดองไม่อีกดอง
กลัวจะเป็นโควิดนอนเศร้าซะตั้งหลายวัน มันก็ไม่ได้เดียแต่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันจิตมันตกอะ นั่งร้องไห้นอนร้องไห้ทั้งวันอะ
ไม่เป็นไรแป๊บเดียวเดี๋ยว
ไม่ เออเขาก็โทรไปไม่เป็นไร จะว่าไอ้อะไรไอ้แย่จมูกก็กลัวไอ้นู่นก็กลัวเหมือนเป็นแบบคนจิตตกกันเนอะอะไรมันก็จะร้องไห้อย่างเดียวอะ โทรไปบอกคนนู้นบอกคนนี้
เออครับ
พอเขาโทรมาหาเราบางบาทไปอีกเรื่องเลยมันรู้สึกหงุดหงิดอีกแล้วอะ
ร้อน
มันจิตตกไม่ได้อะ เราก็ไม่เคยเป็นแล้วมันเป็นผิดปกติอะ
อะไร
แต่ว่า
เขาบอกอะไร
แต่
บอก
ว่าหลายวันแล้วก็มันก็ไม่เป็นหลายครั้งก็ไม่
อันนี้ไม่มีไข่นะเจ๊นะ
มีไข่เค็มลูกนึง เมื่อกี้นี่80นะ
80ค่ะ
80 ก็ต้ม60
ข้าวต้ม
140ไข่8 บาท
เอาข้าวต้มหมู
100แล้วกัน104 140 148
ข้าวต้มหมูใส่ไข่สองถุงค่ะไม่ใส่ผัก
ไข่เค็มใส่อะไรใส่แล้ว
แต่ ของหนูมีอะไรลูก
พี่ของพี่เขามากกว่า
ไปเนี่ยหนูใส่ชามมาใส่ถุง
หนูใส่ชามหนูถ่าย ป้าเปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ยมากินตั้งหลายครั้งไม่เคยถาม
3 50 กว่าปีแล้ว
40 ได้แล้วมั้ง
หืม
40ได้แล้วมั้ง
โอ้ย40-50 ปีแล้วทุกคน
ได้แล้วเพราะป้า ขายตั้งแต่อายุ10 กว่าบาทเอ้10
ใส่ไข่
ก็สิบ
กว่าใส่ไข่สองถุงใส่ไข่สองถุง
ด้วยค่ะ
โอ
ป้าขายแต่งา2
้
บาทกับบาทนึงอ่ะเอ้ย2 บาทกับ3 บาทเนี่ย
อืม นี่ค่ะขายแบบยาวนานมากเลยทุกคน40 กว่าปีทุกคน
สมัยก่อนกำไรวันละ10 กว่าบาทเนี่ย
ขายข้าวต้มเนี่ยค่ะ
แต่มีตังค์เหลือนะสมัยนี้กำไรวันเป็นพันไม่เหลือ
ไม่ใส่ผักนะคะใส่อันนี้อย่างเดียวใส่แต่โป๊ะอย่างเดียว
คุณจะโป๊ะ เพราะการใช้จ่ายมันไม่เหมือนกัน
โอ้ยอะไร สมัยนี้อะไรก็แพงครับ
เอออ่ะเอาข้างหน้าใคร
แล้วก็ไข่ดอกสองอัน
เจ๊ก็ต้มอันนี้
ของผม
ปลาใส่
หมูสามถุง
ปลาถุงเดียวใช่ไหม
ปลากับหมูพิเศษ
ใส่ชามเขาบอก
เออ
เออจะใส่ชามเนี่ย
อ่ะลูก
อันนี้คือปลานะครับ
อันนี้ ของคนนั้น
นี่คือหมูทุกคน
ของคนน่ะ เดี๋ยวกำลังจะทำแป๊บนึงเดี๋ยว
ตักเต็มเอาแบบ
จะ ไอ้ยังละครแป๊บนึง
54เดี๋ยวพิเศษหรือธรรมดา
ข้าวต้มเขาว่าธรรมดา
54 70 หมู
หมูนะสีสั่งหมูนะ ตักธรรมดาไป
แต่ว่าบางทีใครมาสั่งก็ต้องค่อยๆบอกป้ากันนะป้าเขาลืมทุกคน
มันหลายคนแล้วมันประดังกัน
ขายดีมากขายแค่ต้มตั้งแต่จานละ2 บาท เกือบ40 กว่าปีหรือ50 ปีเนี่ยป้าก็บอก
ถามพี่โต๊ะใครมาก่อน
ปลา
ฮะ
ปลาหมูอ่ะ แล้วก็หมูพิเศษหนึ่ง ปลากับหมู
40
เอาไข่ไหมวันนี้ ไม่กินไข่
หมูปลา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ รวมพิเศษ
หมูปลาพิเศษนะ
ของหนูเอารวมนะป้า
เดี๋ยว
ปลานะปลาไข่
บอกว่าไปก่อนเราจะกินรวมทุกคนวันนี้
ของลุงก็ปลาไข่ เอามาก่อน
อะไร
ปลาไข่ของลุง ลุงพอละ ขอโทษทีมะม่วงใส่ถุงก่อน ช้อนเนี่ยทำไมมันบี้ไงวะ
ฮะ
เดี๋ยวเขาจะเก็บที่บ้านมาให้ช้อนในแถมด้วยนะ
ช้อนอะไร
เนี่ยช้อนมีใคร
มันบิดเนี่ยมันใช้ไม่ได้ไปกดอะไรไม่รู้ทิ้งไปตั้งบาน
มันติดด้วยนะ เขาก็ทิ้งไปให้แต่สองใบอันนั้นมันแบบไม่ได้
แบบใส่ไข่ก็มีนะจ๊ะ
มันบิดเนี่ยไม่รู้ว่าถามใครก็ไม่มีใครบอกไม่นี่
ไม่ใช่
มันไม่ได้ขูดมันกลัวลายเนี่ยมันใช้ช้อนนะมันจับมันบิดไง
อันนี้ไข่ไหม
เจ๊ปลาหมูใส่ไข่ไหมปลาหมู
ใส่พริกใส่แล้วก็หมูพิเศษใส่ไข่หนึ่งแล้วก็รวมมิตรใส่ไข่หนึ่ง
ตัวเจ๊โป๊ใส่ไหม
หมูข้าวรวม
ของหนูรวมถุงชามเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
เล็กสองชาม
อันนั้นไข่ไหม
ทำง่ายๆทุกคนข้าวต้มไม่มีอะไรยุ่งยากทุกคน
ไม่ใส่ นี่รวม
เร็วปุ๊บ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 
อันนั้นหมูปลากับไอหมูพิเศษ รวมอยู่นี่
อันนั้นไม่ใส่
ตลาดน้ำมนต์นะครับเส้นหลังนะครับเส้นหลังไปทางตลาดนะครับ
ใส่ผักนะ
ฮะ
อันนี้ไม่ใส่ผักนะ
หมูพิเศษใส่ผักไหม
ไม่ใส่
ก็ถูกแล้ว ถูกแล้วอันนู้นอ่ะแล้วรวมอ่ะ ผัก อ่ะก็ถูกแล้ว
ไม่ไข่
อะไรอ่ะ เจ๊ก็ว่าทำถูกแล้วฟังมาถูกแล้ว ของหนูรวมใส่ไข่ไหมลูก
ไม่ขายครับ
นั่งเลยป้าจัดการให้
นี่แหละครับทุกคนโห คนมาแบบว่าไม่หยุดไม่ยั้งครับ
ใส่ไข่
คนแบบรุมทุกคน
ของหนูเอาพิเศษได้ธรรมดา
ขนม เอาธรรมดาพอครับเดี๋ยวกินไม่หมด
ไม่หมดได้ไง
นี่ <laughs> นี่ขายดีมากเติมเติมเติมทุกคน
ลูกเอาไข่เลยใช่ไหม
โอเคครับ
ของหนูใช่ป่ะ
มาแล้ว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 ทุกคนโอ้ยโอ้ยเฮียตกเตียงตกโต๊ะเก้าอี้
อร่อยอ่ะ
ปึ๊บคนเยอะมาก ก็คือข้าวต้มนะครับทุกคนแต่ว่าขายโคตรดีอ่ะ แบบร้านเก่าแก่ไง เนี่ยต้นสังรวม รสชาติ คือ original ครับคือรสชาติข้าวต้ม เพราะว่าเขามีเครื่องปรุงให้เราปรุงเพิ่มไปเนาะ นั่นนี่แหละครับ ข้าวต้ม เจ้าเด็ด เจ้าเก่าแก่ในตลาดหนองมนนะครับ ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ